สวัสดีครับเพื่อนๆครับคลิปนี้ลุงกับป้านำมาชมการขยายพันธุ์หญ้าแฝกอย่างละเอียดแบบง่ายๆครับเชิญชมได้ครับ
นี่หญ้าแฝกครับหญ้าแฝก
การขยายพันธุ์หญ้าแฝก <coughs> หญ้าแฝกเสด็จพ่อร.9ให้ พระองค์ท่านให้ความรู้มา ชาวไร่ชาวสวน
แยกไม่ต้อง
ใช้หญ้าแฝก
ไปชำไว้
ปลูก กันดินทลายกันดินพังน้ำเซาะดิน มาดูวิธีการขยายพันธุ์หญ้าแฝกง่ายๆตัดออกมาก็ มันจะมีตามข้อ เนี่ย จะมีราก มีรากอยู่สังเกตเห็นราก มีตัด
จะมีหน่อแขนงขึ้นมาหน่อยๆข้อ หรือไม่ก็จะเอาแขนงอย่างนี้เลย นะครับแขนง ที่มาจากข้อนี้ข้อนี้ครับ
ครับ นี่ได้นี่เดีย
ครับจะก็จะออกมาขนาด แล้วก็แต่งใหม่แต่งให้สวยงามไว้ แล้วก็เอาไปชำใส่น้ำไว้
กี่คืนที่ชำไว้ที่รากออก
3 วัน 4 วันก็
3วัน 4 วันแล้วก็ไปลงดิน
หมดแล้วครับ ประมาณ ลงดินได้พร้อมปลูก
พร้อมปลูก ตัดแต่งอันนี้ตัดแต่งดูเรียบร้อยมากตัดแต่ง อันนี้ตัดแต่งแล้วเตรียมที่จะมัดรวมกันไปแช่น้ำไว้สัก
รัดกำนะ
2-3 คืน ตัดมาขนาดนี้ก็ได้หลายกำที่จะเตรียมชำ มาดูการชำหญ้าแฝกครับวันนี้ วิธีการชำหญ้าแฝกประโยชน์เยอะเลยกันดินทลายกันน้ำเซาะ นี่นะครับ แต่งดูเรียบร้อยนะตัดรากออกตัดใบออก เพื่อมัดรวมกันนะครับ เดี๋ยวจะไปดู มัดแช่น้ำไว้รากออกนะครับ วันนี้มาเรียนรู้การขยายพันธุ์หญ้าแฝกจากคุณชัยวัฒน์มณีธรรมนะครับ ลุงจะนำพวกเรามาดูวิธีการ ชัยวัฒน์มณีธรรมนี่จะขยายหญ้าแฝกเองปลูก บริเวณบ้านบริเวณไหนที่น้ำเซาะ คิดว่าเป็นปัญหาก็จะใช้หญ้าแฝกนี่แหละเป็นภูมิปัญญา ที่ศาสตร์พระราชาเสด็จพ่อร.9ให้ พระราชทานความรู้ให้พวกเราไว้ ศาสตร์พระราชา ที่รากงอกออกมานี่ตัดออกหมดเลย
ตัดออกครับเพราะว่าตัดออกเดี๋ยวเขาก็ถ่ายรากใหม่ เดี๋ยวเวลาแช่น้ำแล้วชุบน้ำเขาก็ แตกรากออกมาใหม่
แต กรากมาใหม่
ถ่ายรากใหม่
ถ่ายรากใหม่
นะเหมือนข้าว เหมือนข้าวเราอะ
มัน
เหมือนข้าวพอได้น้ำเขาก็จะถ่ายรากใหม่ที่เขาลงก้าลงอะไรปลูกก้า
ใช่ ใบก็เหมือนกัน
ใช่
เหมือนต้นกล้าเลยเนาะ
ก็ใช่เหมือนก้าข้าวได้ถ่ายรากพอน้ำได้น้ำเขาก็ถ่ายรากใหม่
เหมือนต้นกล้าใช่ ครับ
รากเก่าทิ้ง
ครับ นี่ขนาดแขนงเล็กๆยังใช้ได้เลยเนาะ
ไม่ได้ แต่เราไม่ทิ้งเราก็พยายามดู
เนี่ยเนี่ย เนี่ย
ไปได้แต่ก็
ครับ
เราปลูกก็ปลูกรวมกัน
เดี๋ยวจะแสดง
มาเรียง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 ให้มันเสมอกันให้มันไอ้รากให้มันเสมอกัน
เนี่ยเรียง ครับ
มา
นี่ตัด
ทำได้เป็นกำเป็นกำ
แต่งแขนงแล้วก็เตรียมมัดเป็นกำ
เพื่อไปแช่น้ำ แช่น้ำแค่ขนาดเนี้ย
ครับ
3 วันรากก็โผล่แล้วเริ่มโผล่แล้ว
มัดเป็นกำนี่คือสะดวกในการ
มันสะดวกในการแช่ตั้งให้เขาไม่ให้ล้ม
ไม่ให้ลม
ครับไม่ให้ล้มตั้ง
ยาก
ปลูกแล้วก็ถือไปเป็นกำเป็นกำอะไรอย่างเงี้ยกำใครกำมันสะดวก
สะดวกเนาะ เหมือนเขาไปดำนาเนาะ
ใช่ใช่เหมือน
เหมือนดำนา
เราอยู่ในก้า
ดำกา
แต่หากนี่เรามา
ขยายพันธุ์หญ้าแฝก ศาสตร์พระราชาครับเสด็จพ่อรอเก้าหญ้าแฝกมี ประโยชน์มาก การ ป้องกันน้ำกัดเซาะตลิ่งพัง ตามถนน บริเวณในบ้านตรงไหนที่น้ำเซาะ
ริมรั้ว
ริมรั้ว
ที่มันที่ต่ำที่อะไรที่น้ำไหล หนังยางรัด
ใช้ยางรัด
ครับใช้ยางรัด
ครับ
รัดแน่นๆไม่ต้องกลัวตาย
ไม่ต้องกลัวมันช้ำ ทนทาน
แล้วก็เอาไปแช่น้ำ
ครับ
แช่น้ำ นี่ครับแช่น้ำ
ครับ
อันนี้แช่น้ำอันนี้ใหม่อยู่แช่ลงไปนะ
ครับ
เพียงน้ำครับน้ำ
ครับ
อันนี้เรา แช่ไว้นั่นหน่อยนานแล้วแต่แตกรากแล้วประมาณ
นี่เห็นไหม
3-4 วันครับเนี่ยแตกรากขาวๆออกมา
นี่ ครับ
ขาวออกมานี่ทำไว้ก่อนแล้วมี
นี่ 3 วันเนาะ
ประมาณ3 วัน
3 วัน
3-4 วัน
3-4 วัน รากก็จะออกมา
ครับ
แล้วหลังจากนี้เราก็จะไป
เอาเพราะจะพร้อมปลูก
พร้อมปลู
ได้เลย
กได้เลย
ถ้าหากว่าฝนตกนะ
ครับ
ฝนตกก็ปลูกเมื่อไหร่อยากปลูกก็ปลูก
ถ้าฝนไม่ตกก็ต้อง
ก็เอารดน้ำให้เขาติด
รดน้ำ ให้เขา ครับ
พอติดแล้วก็โอเคก็อาทิตย์ละครั้ง
ครับ เพื่อนๆครับหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมช่วยกันแชร์บ้างนะครับขอบคุณมากที่ติดตามสวัสดีครับ